กรับสบ,บายดีผมไอพีนอ่น้องสกุลสกคนเนาะมานี่มาพบกรับสองสาวพิมพ์พาเพิ่นเนาะมา,าอันค้นข่าซอยอันไอเพลงพีนน่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือทีมงานทีมงานบ้านเฮาเนาะมีกินอยู่ใส่มีอันมีเฮ็อยู่หันพีนน่น้องเอ้ยมาครับอันเอ้ยแมดเ,เนาะอันนี้กา าสิพาุกคนมาคนา้นข่าวพี่น้องเอ้ยมือสุดท้ายแล้วเจะคล้องหน้ากับบอยูมาได้พี่น้องมาค้นข่าวซอยกันพี่น้องเอ้ยมือสุดท้ายจะได้ล้างจากเพอ่อสีฮอด,ดพีนหนาเน้องอจะคล้องหน้ากไปบุญธาตุหลวงบ่ท่านไหนมาอยู่จะต้องใส่าบบอเมียยู่เวียงกับบจกักเนาะคำว่าเบิงใดได้ล่าสดนั่น เจ้าของนาเอ้ยโอ้อันนี้คือทีมงานคนเขา่าพี่น้องเอ้ยแดดก็ไ่ได้อยู่งจะกินเขา่าจะกินป่าเอ้ยเมนว่ะโอ้ยแล้วจังหน่อยจะกินสื้ผ้าคนมาเบิง่งอีกน้องพี่น้อง,อง <c oughs> มากระเป๋านุกคือเก้าพี่น้องเอ้ยมาหน,นีนะ มานุกยังนั่นคือรถท้ายอีพี่น้องเอ้ยแล้วพี่มันสายหลอกมาหลอกทงไหลทงหน้าคือเก่าพี่น้องสบายดีหรอสบายดีก้องเนี่ยปนุกสบายดีอีกครั้งพี่น้องเอ้ยหอดลุกมากระบาวนุกคือเก่าพี่น้องอยู่กลางทงไหลทงหน้าโอ้ยจะอีหยังได้เราไม่มีเสียงเพลงกะพออเอ้ย ไอนั่งซื้อให้อยู่วัดตู่นะไปนางว่าบ่อเออเออเอิญคนเด้อไปสลองตู่ใหม่เด้อมากระบป๋านุกคือเก่าพี่น้องอยู่กลางทุ่งไงทุ่งนาสุขุมสุขฟุลดนะจะกินยังผั้งฟุดนะลงเทางฟุลเป็นคนหามหาบข่าวพี่น้องเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งพี่น้องนี่คือการคนเข่าพี่น้องเอ้ย คนขาวอยู่ประเทศลาวแบบนี้แหละโอ้บวานน้องสันเองกาเยอะงูน้องวันพี่น้องฮึอความดุความเผ็ดหาใช่โอ้ยโอ้ยพี่น้องวิ่งวนวันวนวัน นยอนึ้นนายนกนย้อน,ยนคืนยอนนนอ้อยากพอนกับปานนนแจน้งแนวใดคือภารกิจซาพินพาทุกคนมา เบิ่งเนาะการคนเขา่าพี่น้องมือกสุดถ่ายข้องปีข้องฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีพี่น้องเอ้ยระสิ้นชุดยังเลือ,ทลอเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ข้าวนี่จะรับซองลอยหน้าทงเลยแหงแต่แทบ่านุเกย ที่ถ่าต่อไปนะโอ๊ยก็คอยเหตุไปแหละเอือ้อมันจังมวนจังมัน น่ะไ้มาคนข่าวเมื่อยบ่บ่ได้เมื่อยบ่อย่าอมตี้กับปั่นนะเอากระมากับเบานุกคือเก่า wow. พี่น้องเบาเก่าเบาเดิมนะพี่น้องเอ้ยโอ เมื่อกี่รถไทยคือรถไทยน้ำกันเด้อทีกจับที่จับสวัสดีอีกครั้งนะพี่น้องหลังจากที่เอามาหลังจาก ติไปคนขาวมาเนาะสัพิมกับมาเลี้ยงแบะพี่น้องเอ้ยมันงกินหนาพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ไปคนขาวมาพูุ๊โอยหนาแดงแจมเลยพี่น้องเอ้ยเปรอวซิวกำลังขึ้นกำลังขึ้นสาวแบะน้องแบะน้อง สามสี่โตวพี่น้องหลังจากที่ไปคน้นข่าวซอยอันลุงเพ่งเนาะเนากะมาเลียงแบ่ฐานรุปพระข้าเจ้ารูปพระข้าเจ้าบรท่านในมาฟาเนะาะจังหน่อยหานะสีาพี่น้องไปเบิงเนาะว่าเราลุนน้ำกันาเราชิด้ดชะสองบาทตอนนี้เนาะแต่ก่อนเราก็ได้ลอยปายแล้วพี่น้องเอ้ยเลยมารอบนี้เราชิดเดชะสองมาลุนน้ำกันเลยเนาะ เลยวกะมาเท่านีเนาะสาพิมก่ะสไดท้จบคลิปล่งเพียงซำนี่เนะขาขอบคขอบใจหลายๆผู้ได้ที่้ามาเบิงมาส้มสังส่งซาพิมพาเพิ่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซาพิมในเด้อพี่น้องขอขอบใจหลยายๆบายบาย